เทศบาลแม่สายนะครับก็จัดทำโดยนะ
มันเป็น ข้าวซอยน้ำคั่ว
อืมข้าวซอยน้ำคั่วเนาะ
ครับ ทางทีมงาน
ต้องลงข้างนี้ลงข้างนี้ก่อนแล้วใส่น้ำซุปข้างนี้แล้วก็ใส่น้ำคั่วอันนี้
อ๋อ อืม ยอด มันมีสองแบบเนาะอันนี้
สองแบบ
อืม สุดยอด
และในช่วงและในช่วงของวันนี้นะครับในช่วงเวลาต่างๆนะครับเราจะมีนะครับการแสดงนะครับของ
โอเคอย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ อืม
บ้านลาวนะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาพิธีไหว้พระจันทร์บ้านทีมงานและในเวลา
เนี่ยฮะ
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาการแสดงอาคารลูกโซ่ของบ้านอาคารนะครับก็สามารถที่จะไป ติดตามนะครับรับชมกันได้ตาม
ขนาดไม่ได้ปรุงนะฮะ ท่านผู้ชม
ช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ และสำหรับในค่ำคืนนี้ทางด้านเวทีใหญ่นะครับลานสังโฆของเรานะครับ
อร่อยฮะ อย่าลืมนะฮะ เชิญชวนมาเที่ยวกันได้นะครับงานชาติ
ก็จะมีนะครับในตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเป็นการแสดงโค้งซองคำเมืองนะครับจากชมรมคนรักดนตรีอำเภอแม่สายนะครับและในช่วงตั้งแต่เวลา
นี่ปรุงรสนะครับผม พริก ก็จะมีน้ำส้มนะครับ
สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปก็จะเป็นการแสดงของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะครับอาทิเช่นนะครับกลุ่มไทยใหญ่นะครับกลุ่ม ชาติพันธุ์คาชีนะครับ และนอกจากนี้แล้วนะครับในเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีก็จะเป็นการเดินแบบนะครับเดินแบบเสื้อผ้าชาติพันธุ์นะครับโดยนายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์นะครับจากองค์กรปกครองท้องถิ่นต่างๆแล้วก็จากผู้หลักผู้ใหญ่ในอำเภอแม่สายนะครับก็ได้ให้เกียรตินะครับในการมาเดินแบบนะครับแสดง
ชิมดู อร่อยมากเลยครับ
เสื้อผ้าชาติพันธุ์ต่างๆนะครับแล้วหลังจากนั้นเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับก็จะเป็นการ แสดงนะครับเพลงซอนะครับขับร้องเพลงซอคำเมืองล้านนานะครับโดย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ช่องเอกวันอนุรักษ์ด้วยนะ
คุณรงเหลือพึ่งนะครับนำโดยอาจารย์เก่งวัชรินทร์นะครับได้นำศิลปินมา
ครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม อันนี้ขายแผ่นตะไดครับ
สิบบาทเรา
สิบบาท อ๋อ อืม อันนี้ชาติพันธุ์ไทยเขินนะครับผม เอา เอาสองแผ่นนะครับ สองแผ่น
ป้อนเอา
ครับ
ร้านมามามันเลยไป
นี่
เก็บอีกก็มี
นี่มาอุดหนุนนะครับ ชาติพันธุ์ไทยเขินนะครับผม นี่ โอเคครับ ขอ ขอซื้อน้ำ ซื้อน้ำหน่อยครับ น้ำกระเจี๊ยบครับ เมื่อวานซื้อไปอร่อยมากเลย มาอุดหนุนอีก ครับ เออ
แล้ววันนี้นะคะ
<laughs> สมุนไพรบ้าน คุณยายนะครับผม เอา เอาแก้วหนึ่งครับผม ครับ นี่ อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับผม บ้าน อ่า บ้านจำลองชาติ ชาติพันธุ์นะครับผม ไทยเขินนะครับผม นี่ ขายบริเวณโซนนี้นะครับ อ่า มาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ กระเจี๊ยบครับผม กระเจี๊ยบ
ซื้ออะไร ซื้ออะไรขนมโบราณแบบ
อร่อย อร่อย
ไปไหนมาทางนี้เลยไปไหน
โอเค จ่ายตังค์ก่อนนะครับ ขอปิดคลิปแป๊บหนึ่งครับผม นี่ก็อุดหนุนไปแล้ว นี่ นี่นะครับผม เดี๋ยวถ่ายรูปหนึ่ง เก้าหนึ่ง สวัสดีครับ
ครับ
ครับ อันนี้ทำตุงนะครับเนาะ ตุงหรือ
อันนี้เก๊ใส่ปราสาทอันนี้ตุงเสียตรงไรสีอะ
อ๋อ สิบสองตุงสิบสองลายสีเนาะ
เก๊ใส่ตุงตุงตรงไรสี
อ๋อ
ใส่อะไรก็ได้ นี่เป็นชอบฉัน
โอ้
ชอบแล้วก็เก๊
อันนี้ราคาสูงกว่าครับ
อะ
ราคาสูงกว่า ถ้าเขาขายนี่ราคาสูงกว่าครับ
มันเดี่ยวเต๋มันความใหญ่ความน้อยนะ
แล้วแล้วแต่ความกว้างความ ความใหญ่เนาะ
มันความเหมาะสมนั่นนะ
อ๋อ อ๋อ ครับ อันนี้ อันนี้ทำตัวอย่างนะครับเนาะ อ๋อ
นี่ตัวอย่าง อันนี้ก็ไปใส่ปราสาท
ตัวอย่าง โอ้ สุดยอด ฝีมือ
ปราสาท
ครับ
ปราสาท ที่คนตั้งทำอยู่สนอนนั่นน่ะ
อ๋อ ที่ อ๋อ ครับผม อืม
นี่ผมเจ๊สิลองก็ใส่เหลี่ยมนี่
อ๋อ สวย สวย สวยนะฮะนี่หมู่บ้านชาติพันธุ์ไทยเขินนะครับผม นี่ โอเคครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ครับผม
ใหญ่ใหญ่อันน้อย